สนับสนุนโดย นีเวียคูคิกแห้งสบายสามเท่าจากนีเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ กับรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีค่ะ รายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐหรือว่าพจน์สัตเลขค่ะ
วันนี้เราสองคนสดใสไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าสดสด
อันนี้ถาม
สดใสมากนะค่ะ
ใช่ไหม
ดูสังเกตจากตุ๊กตาหมีด้านหลังเป็นคำตอบ
ความจริง วันนี้เราไม่ได้เหมือนกับไม่ได้นั่งจัดรายการกันสองคนนะผมมีความรู้สึกเหมือนว่ามีใครมาเกาะอยู่ข้างหลังเราด้วย
อืม
มีลูกตาคอยชำเลืองมอง
<coughs>
ความจริงมีประวัติศาสตร์นะเนี่ยตัวนี้ใช่ไหมชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อทศค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปจริงๆถ้าเกิดนับเนี่ยประมาณสี่ขวบได้แล้วนะ
เข้าขวบที่สี่
อ่าใช่เข้าขวบที่สี่นี่เองนะ
จ้ะ
ก็มาเป็นประจำทุกๆปี
ครับ
บอกถึงเทศกาลอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะพาทั้งของขวัญทั้งตุ๊กตาเนี่ยมาอยู่ณบริเวณแห่งนี้เพื่อให้ทุกท่านได้รู้สึกถึงความสดใสนั่นเอง
จ้ะ
นะต้อนรับเช้าวันใหม่กันแบบนี้แล้วก็เป็นวันอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ไม่ใช่ว่าหลายๆคนยังโดยเฉพาะชาวกรุงเทพ
ครับ
ยังคงแบบว่าเกาะกระแสความหนาวเย็นอยู่ อากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะ
ความจริงอย่าใช้คำว่าเกาะเลยมั่วคือความความหนาวเกาะเรานะ
ทำไมคะ
<laughs> ผมมีความรู้สึกว่าโอ้ปีนี้เย็นเย็นกว่าปีที่แล้วอีกนะ
อืม
แต่ก็ดีฮะอากาศสดชื่นแต่สิ่งสำคัญก็คือเนี่ยตอนนี้หลายคนนะครับทั้งผมเองอ่ะก็เริ่มจะมีอาการระคายคอทั้งที่ก็ค่อนข้างจะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ
นะที่สวมใส่ ดีซะอีกหลายคนบอกว่าซื้อมาใช้ตั้งหลายปีแล้วไม่เคยได้มีโอกาสนำออกมาโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ค่ะ ถูกต้อง
ปีนี้เป็นก็ได้สมตามเทรนด์ตามแฟชั่นเลยนะครับ
อืมนะก็หวังว่าความหนาวเย็นจะอยู่กับเราไปจนถึงช่วงประมาณปีใหม่นะจะได้เฉลิมฉลองกันด้วยอากาศแบบเย็นสบายแบบนี้
จ้ะ
แต่ว่า
ครับ
ก็ต้องส่งกำลังใจให้ให้กับพี่น้องทางภาคใต้ด้วยนะคะที่ตอนนี้หลายจังหวัดเองเขาใช้คำว่าต้องใช้ธงแดงเพื่อประกาศนะคะในส่วนของพื้นที่บางบางส่วนที่มีทั้งน้ำท่วมนะน้ำป่าไหลหลากด้วย
ใช่ ครับ อืม ครับ ใช่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับโดยเฉพาะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลบางทีขวัญและกำลังใจก็อาจจะรู้สึกถดถอยหน่อยนะครับพวกเราทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ
อืม ค่ะ นะคะแล้วก็วันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ถ้าพูดถึงในส่วนของทางศาสนาคริสต์เอง
จ้ะ
นะก็ถือว่าเป็นวันคืนก่อนคริสต์มาสหรือว่า
อืม
คริสต์มาสอีฟนะคะเมื่อก็เชื่อว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณสักหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะก็ชาวชาวคริสต์เนี่ยเขาก็จะ ไปตามโบสถ์นะคะเพื่อมีการร้องเพลงนะหรือว่านมัสการอยู่ที่โบสถ์นี่เองก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่เข้าสู่ในส่วนของการเฉลิมฉลองนะคะส่วนของคริสต์มาสที่วันจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้จริงๆในเทศกาลของคริสต์มาสเองเนี่ยมีทั้งหมดสามวันด้วยกันหลักๆเลยก็คือวันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการร้องเพลงมีในส่วนของการรำลึกถึงพระเยซูนะคะซึ่งเป็นคืนแรกพรุ่งนี้ถึงจะเป็นคริสต์มาสแบบอย่างเต็มตัวแล้วก็วันศุกร์นี้นะคะก็เป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นวัน
ครับ จ้า ครับ จ้า
Boxing Day คือวัน
แกะของขวัญ
แกะกล่องของขวัญคือของขวัญเนี่ยได้มาอาจจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้พอถึงยี่สิบหกปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นเทศกาลในการแกะของขวัญกัน
จ้า ครับ
นะก็เป็นในส่วนของสัปดาห์ของการเฉลิมฉลองฉะนั้นนะคะเราต้องมีรอยยิ้มอย่างเต็มที่แล้วก็นับจากเนี่ยวันศุกร์นี้ไปเนี่ยก็บางท่านก็อาจจะได้มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัด
จ้ะ
ได้หยุดกันละนะคะฉันก็พักผ่อนกันให้เต็มที่เตรียมตัวให้เต็มที่ส่วนใครยังคงทำงานจนถึงวันศุกร์นี้ก็เต็มที่เช่นเดียวกันเพราะนี่ก็กลางสัปดาห์แล้ว
จ้ะ แต่ไม่รู้ผมแอบคิดไปเองหรือเปล่านะฮะทุกวันนี้ขับรถขับรามาทำงานผมมีความรู้สึกว่าจำนวนรถบนท้องถนนเนี่ยเริ่มจะน้อยลง
อืมอืมค่ะ
ผมเชื่อว่าบางท่านก็คงอาจจะชิง เดินทางออกไปก่อนหน้านะครับไม่อยากที่จะแออัดยัดเยียดกับการจราจรในช่วงที่คนปิดเยอะๆนะก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับมีสติแล้วก็ที่สำคัญ ก็พูดทุกวันนะผมตั้งใจจะพูดทุกวันในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของเครื่องดองของเมานะครับก็ไม่ควรที่จะดื่มนะโดยเฉพาะเวลาที่จะขับขี่หรือในแง่ของสุขภาพร่างกายเองถ้าเราง่วงก็ควรที่จะหยุดพักหรือว่าหาคนอื่นเนี่ยมาเปลี่ยนขับขี่แทนเรานะครับ
อืมเอาล่ะนะคะวันดีๆแบบนี้นะคะเมื่ออยากให้คนมีความสุขแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเริ่มต้นกันกับกลางสัปดาห์ก็แล้วกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวด้วยนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆของของทาง
จ้า
Miracle Channel รวมไปถึงแฟนๆรายการทุกท่านที่เราร่วมบุญกันนะคะ
ครับ จ้า
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะครั้งนี้เราจะมีในส่วนของการแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเดินทางจากกรุงเทพนะคะมุ่งสู่เขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะฉะนั้นใครที่อยากจะไปร่วมพิธีในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆค่ะหลายท่านได้มีโอกาสร่วมกันนะคะสร้างพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะด้วยปัจจัยมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้เราจะไปร่วมพิธีร่วมขบวนพร้อมๆกันนะคะซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะมีรถส่วนตัว
จ้า
อยากจะร่วมขบวนกับเรานะคะโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ตอนนี้ยังคงเปิดอยู่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเรารับไม่จำกัดจำนวนจริงๆนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง นะคะและ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นี่เองนะคะฉะนั้นใครที่มีความประสงค์นะอยากจะไปร่วมบุญกันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันแห่งความรักด้วยเนาะฉะนั้นเราก็มารวมพลังรวมความรักกันนะคะแล้วก็ไปร่วมพิธีร่วมกันซึ่งคุณผู้ชมที่มีความประสงค์จะไปแต่ไม่มีรถส่วนตัวนะคะอันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งความจำนวนได้เพราะว่าเรามีรถบัสนะคะบริการเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่มากนะประมาณ
ครับ อืม ครับ
สองถึงสาม คันนี้เองนะแต่ว่าก็สามารถที่จะร่วมขบวนไปพร้อมๆกันได้
จ้ะ
ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะทุกรถทุกคันนะคะก็จะได้รับธงพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันรวมไปถึงนะคะก็จะมีสติกเกอร์ค่ะที่เป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเราจะไปขบวนนี้ พร้อมๆกันแล้วก็ทุกท่านนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะทั้งคุณผู้ชมเองแล้วก็รวมไปถึงทาง
ครับ
Miracle ด้วยนะคะเราจะใส่เสื้อที่มีรูปแบบเหมือนกันนะคะร่วมขบวนเดียวกันนั่นคือเสื้อที่มีรูปของพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันโดยนะคะมีคำที่อยู่ในใจของเราทุกคนค่ะคือคำว่าศรัทธาครูบูชาพระนะคะพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่เองฉะนั้นนะคะมาร่วมพิธีร่วมกันนะคะเดินทางไปพร้อมๆกันได้นะคะก็โทรเข้ามาลงทะเบียนกันจำไปกี่คนก็ได้นะคะรถคันหนึ่งจะไปทั้งครอบครัวก็ได้นะแต่กี่คนก็แจ้งความจำนงเข้ามาแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะต้องมีการระบุจำนวนให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ทุกท่านที่ลงทะเบียนเนี่ยเตรียมไซส์ของเสื้อตัวเองมาด้วยเพราะว่าครั้งนี้เสื้อนะคะเราไม่มีการจำหน่ายเพิ่มเติมจะจัดทำเฉพาะนะคะบุคคลที่เข้าร่วมพิธีเท่านั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะไปหาซื้อคงไม่มีละนะคะก็โทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้
จ้ะ ครับ อืม จ้ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้มี รถส่วนตัวก็คงจะต้องรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนก่อนเพราะว่าบริการรถที่เราจัดเนี่ยก็มีจำกัดนะครับยังไงก็ใครสนใจก็สามารถที่จะโทรมาได้แต่เนิ่นๆนี้เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม นะแล้วก็รวมไปถึงใครที่มีความประสงค์นะจะออกโรงทานเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยก็ทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจไปด้วยด้วยกันนะคะก็แจ้งความจำนงมากับทางทีมงานได้นะคะเพราะว่าจะมีในส่วนของจุดสตาร์ทก็คือบริเวณกันตนานะคะแล้วก็รวมไปถึงในจุดที่สุดคือที่บริเวณเขื่อนลำตะคองนะคะก็สามารถบอกกับทางทีมงานได้ว่าเรามีความประสงค์นะอยากจะออกโรงทานกันเป็นบุญครั้งใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงของต้นปีด้วยนะก็ใครที่อยากจะไปร่วมกันรีบโทรเข้าไปรับไม่จำกัดจำนวนแต่ว่าเราจำเป็นต้องมีการจัดลำดับ
อืม ครับ อืม ครับ จ้ะ อืม
ให้เรียบร้อยเพราะว่าขบวนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะใหญ่มากจริงๆใหญ่โตมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจำนวนรถรางนี้ก็ประมาณ
ครับ
ร้อยสองร้อย คันเข้าไปแล้วนะคะฉะนั้นก็รีบนะโทรเข้ามาสำรองที่นั่งกันก็แล้วกัน
อืม ครับ
นะส่วนวันนี้ค่ะวันดีๆแบบนี้ใครอยากที่จะตรวจดวงชะตากันนะคะก็ส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะวันวันที่เดือนพศรวมไปถึงนะคะเวลาเกิดแล้วก็คำถามระบุคำถามเข้ามาให้ชัดเจนนะคะใครต้องการตรวจสอบอาชีพบอกเลยค่ะว่าทำอะไรอยู่หน้าที่การงานกิจการการค้าหรือว่าค้าขายประเภทไหนนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีบอกจังหวัดที่เกิดเข้ามาด้วยนะคะส่งมาที่
อืม
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะส่วนใครอยากพูดคุยกันค่ะก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้เลย
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม นะคะและ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังภาพรวม สิบสอง ราศีนะคะกลางสัปดาห์ก่อนเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
พุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จันทรคติการขึ้นสี่ค่ำเดือนสองปีมะเมีย พายัพหรือตะวันตกเฉียงเหนือคือทิศที่เป็นสิริมงคลส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับอาคเนย์หรือตะวันออกเฉียงใต้ และทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศบูรพาหรือว่าทิศตะวันออกนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ วันนี้เรื่องของหัวใจเน้นคนที่กำลังมีปัญหานะครับ ถ้าคิดว่าทำดีที่สุดแล้วอย่าฝืน เพราะถึงอย่างไรก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง และถ้ามีปัญหาวันนี้ หมายถึงว่าเคสแรกมีปัญหามานาน แต่ถ้าเพิ่งเริ่มต้นมีปัญหาวันนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะปรับความเข้าใจ รอให้ทุกอย่างมันเย็นก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุย ส่วนเงินทองและการลงทุนเชื่อตัวเองดีที่สุด ฟังข้อมูลข่าวสารรอบด้านได้ แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ที่ตัวเรา งานยังจับประเด็นได้ดีนะครับ ไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ
เน้นเรื่องของชีวิตนะครับ เสริมให้มีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานกับสีแดง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกุมค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม วันนี้จะมีลูกฟลุกบ้าง โดยเฉพาะเป็นโชคลาภทางการงานนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าแบบครอบครัว แบบกงสี วันนี้มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบมากขึ้น หรือมีส่วนแบ่ง ในแง่ของสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม แต่เงินทองกลับด้านกันนะครับ วันนี้จะมีคนมาขอพึ่งพาแบบปฏิเสธไม่ได้ ความรักหัวใจวันนี้อย่าคิดเยอะนะครับ ให้ว่ากันวันต่อวัน
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ
หลักทรัพย์เงินทองกับสีเหลืองครับ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีส้ม
ราศีต่อไปนะคะ ราศีมีนค่ะ
สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้ด้านดีในเรื่องของงานคือการมองไปข้างหน้า การวางแผน การประเมินสถานการณ์ แต่สิ่งที่ต้องระวังวันนี้คือในเรื่องของอารมณ์ อย่าขึ้นลงวูบวาบ ระวังจะมีปัญหากับคนรอบข้างนะครับ ส่วนเงินทองและการลงทุนก็เช่นเดียวกัน วันนี้สถานการณ์มีโอกาสที่จะเกิดความพลิกผัน หรือมีเรื่องราวความจำเป็นต้องใช้เงินแบบเร่งด่วน แต่เรื่องของหัวใจทายดีนะครับ ความรักความสัมพันธ์ยังแข็งแรง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ
หลักทรัพย์เงินทอง สีบรอนซ์ทอง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมษค่ะ
สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม สุขภาพนะ คนที่ป่วยเจ็บมาก่อนหน้า วันนี้อาการเริ่มที่จะปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดูแลตัวเองนะ ส่วนงานอดทน รอคอย ดูเหมือนจังหวะจะโคนวันนี้ยังไม่ได้ แต่ความรักหัวใจทายดีนะครับ แม้โสดก็จะได้รับความสนใจจากต่างเพศ เช่นเดียวกันกับเรื่องของเงินทองสภาพคล่อง มีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะครับ จดจดจ้องจ้องให้ดีนะ สีดำส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ อย่าร้อนวิชา อย่าออฟไซต์นะครับ หรือไปก้าวล่วงงานของบุคคลอื่น และที่สำคัญวันนี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหา ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีเงินเย็นเนี่ยได้เปรียบ หัวใจจะมีคนที่อ่อนวัยกว่า เข้ามาเพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ
อีกหนึ่งราศีนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานสีครีมส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเทา
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมถุนค่ะ
คนคู่นะครับสิบสี่มิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคมวันนี้เหมาะสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับและที่สำคัญวันนี้การระดมสมองระดมความรู้ จำเป็นแม้กระทั่งคนที่เคยมีปัญหา อยากจะคิดเจรจาต่อรองวันนี้ก็สมประโยชน์นะครับแต่เงินทองและการลงทุนต้องกำหนดสัดส่วนที่ชัดเจนอย่าให้น้ำหนักกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปความรักหัวใจวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงนะครับคนโสดเองก็ไม่เด่น
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
เสริมในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะครับสีน้ำตาลส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกรกฎค่ะ
สิบห้า กรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมวันนี้พยายามอย่ามีปัญหากับคนรอบข้างนะครับเพราะถึงอย่างไรก็หนีไม่พ้น วันนี้อาจจะไม่อาศัยแต่อนาคตภายภาคหน้าก็ต้องพึ่งพากันอยู่ดี เงินทองและการลงทุน ถ่ายดีครับวันนี้มีโชคลาภมีคนช่วยหัวใจทรงๆฮะถึงจะไม่หวานไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่ที่ทำให้ทุกข์ใจ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมถึงสิบหก กันยายนวันนี้รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างก็ดีอย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปเพราะวันนี้ถ้าคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหามีเกณฑ์นะครับที่จะตัดสินใจผิดหรือทำในสิ่งผิด เงินทองและการลงทุนยังมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย การได้ใช้เงินต่อเงินหัวใจไม่เด่นนะครับคนมีคู่ระวังมีปัญหากับญาติโสดเองก็ไม่มีดวง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ
เสริมให้มีความหนักแน่นนะทั้งเรื่องงานเรื่องของชีวิตสีม่วงส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีน้ำเงิน
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกันค่ะ
สิบเจ็ด กันยายนถึงสิบหก ตุลาคมนะครับวันนี้เหมาะสำหรับการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวให้เกิดประโยชน์นะครับจะไปติดต่อใครลองพยายามขวนขวายหา connection ดูว่ามีคนรู้จักอยู่ในหน่วยงานหรือในองค์กรนั้นหรือไม่และพยายามเชื่อมโยงให้ถึงนะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนไม่เหมาะสำหรับการคิดการใหญ่ วันนี้ต้องบอกว่าโดยเฉพาะสภาพคล่องเนี่ยสายป่านเราไม่ได้ยาวพอนะครับ หัวใจมีลุ้นเล็กๆนะถ้าไม่ได้หวังอะไรที่มากจนเกินไป
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกันค่ะ
เพื่อเหลือเพื่อขาดนะ connection อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเสริมให้มีที่พึ่งพามีคนในการอุปถัมภ์ค้ำชูกับสีขาวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลืองเข้ม
ราศีต่อไปนะคะ ราศีตุลค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมถึงสิบห้า พฤศจิกายนวันนี้มองไกลๆนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือว่ารีบร้อนตัดสินใจ ให้เน้นการวางแผนระยะยาวเป็นหลัก เงินทองและการลงทุนวันนี้อย่าคิดรวยทางลัดนะ ทุกอย่างต้องใช้เหตุผลต้องใช้ข้อมูลประกอบและที่สำคัญวันนี้ไม่เหมาะสำหรับการพนันขันต่อรวมถึงการเสี่ยงโชค หัวใจก็ไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้น
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
หนักแน่นกับทุกสิ่งนะครับสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีขาว
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพิจิกค่ะ
สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมนะครับวันนี้อย่าก้าวร้าวหรือเชื่อมั่นอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนระวังมีปัญหากับคนรอบข้างโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ เจ้านายผู้บังคับบัญชา ส่วนเงินทองนะครับวันนี้แม้จะมีกระสุนหรือทุนทรัพย์แต่จังหวะไม่ได้ฉะนั้นท่องไว้ไม่ได้แต่ก็ไม่เสียไม่เป็นไรหัวใจเหมาะสำหรับการเรียนรู้กันเพิ่มเติมครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองใช้ได้ทั้งความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเสน่ห์เพื่อเพศตรงข้าม สีเหลืองเข้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีธนูค่ะ
สิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมนะครับวันนี้ธนูโดยรวมต้องบอกว่า ไม่ง่าย เรื่องงานแม้จะมีคำมั่นสัญญา การพูดคุยนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแต่มันก็ยังไม่ใช่อะไรที่ทันใจ ปุ๊บปั๊บ ต้องอาศัยเวลาสักระยะนะครับส่วนเงินทองและการลงทุนก็มีโอกาส ผิดใจ เพราะคำพูด การเจรจาการสื่อสารแม้กระทั่งความรักก็มีโอกาสหักเหแบบคาดไม่ถึง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
เพื่อเหลือเพื่อขาดอีกหนึ่งราศีนะครับเสริมให้มีที่พึ่งพามีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูกับสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์เงิน
เอาละค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะของ สิบสอง ราศีกลางสัปดาห์แบบนี้ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตา สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาลงทะเบียน เพื่อพูดคุยกันสดๆก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลย ข้อมูลที่ส่งเข้ามานั้นนะคะ ต้องระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบ และคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวัน เที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่งนะคะ
จ้ะ
ฟ้าสว่างวันอะไร อย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ